มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะโจทย์
อืม
เออแล้วมันจะ
ใช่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 
เฮ้ยดิวนี้อาจารย์เขาให้การบ้านมาทำยังไงทำให้ดูหน่อยดิ
ไหนดูโจทย์หน่อย
ไหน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 
อ่านดิบอย
นี่จงพิสูจน์ว่าค่าแรงโน้มถ่วงของโลกที่มหาวิทยาที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้มีค่าใกล้เคียงกับค่าแรงโน้มถ่วงของโลกมาตรฐาน G โลกเนี่ยเท่ากับ เก้าจุดแปดหนึ่ง อืมเมตรต่อวินาทีกำลังสองโจทย์เขาว่ามางี้จ้ะ
อ๋อ
อืม
เราจะต้องการหาพิสูจน์ว่าค่าแรงโน้มถ่วงที่มอเนี้ยมันเท่ากับ เก้าจุดแปดหนึ่ง หรือเปล่า
ต้องทำยังไง
ก่อนอื่นเลยเราจะใช้จะใช้สูตรนี้ G เท่ากับ โอเมก้า n กำลังสองส่วน L ซึ่งสูตรนี้มันมาจากกฎอนุรักษ์โมเมนตัมก็คือซิกมา I M O เท่ากับ I O เซตา dot dot เดี๋ยวเรามาวาดรูปกัน นี่คือรูปโมเดลของมัน มวล ระยะเชือก มุมเซตาที่แกว่ง ระยะ x mg ซึ่งเรามาดูเราใช้กฎของกฎอนุรักษ์โมเมนตัม มันก็จะได้ว่า ลบ mg L แตกแรงเข้าคอสออกไซน์เข้าคอสออกไซน์ตรงนี้มันก็จะเป็น L ไซน์เซตาจะมีค่าเท่ากับ ml กำลังสองโอเมก้า dot dot แล้วปรากฏว่ามุมนี้มีค่าน้อยมาก เพราะฉะนั้นเราจะให้ไซน์เท่ากับเซตาก็จะเป็นลบ mg L เซตาเท่ากับ ml กำลังสองเซตา dot dot ต่อจากนั้นเราก็จะมาหาเราจะใช้ตัวหาร m l ยกกำลังสองเดี๋ยว ml ยกกำลังสองก็จะได้เป็น G ส่วน L ติดลบ เท่ากับ เซตา dot dot และเราย้ายข้างให้เท่ากับศูนย์ข้างขวา ก็เป็นโอเมก้าเอ้ยเซตา dot dot บวกกับ G ส่วน L เซตา แล้วเราจะได้สูตร E O M มา ต่อจากนั้นมาเทียบกับเจ้าตัวนี้ สูตร m x dot dot บวก c x dot บวก k x เท่ากับศูนย์และโอเมก้า n เท่ากับ square root k ส่วน และเราก็มาเทียบกับสสมการนี้ทั้งสองสมการกับสูตรนี้
M
มันก็จะได้เป็นโอเมก้า n เนี่ยเท่ากับ square root g ส่วน l ซึ่งเรามายกกำลังสองจะได้เป็นโอเมก้า n กำลังสองเท่ากับ g ส่วน l และเราจะได้สูตร g มาที่เราต้องใช้หาโอเท่ากับโอเมก้า n กำลังสองส่วน l นี่คือสูตรที่เราต้องการหานั่นเอง อย่างนี้เอง
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาหา ค่า G จากการทดลองกันดีกว่าเนาะ
ก็ดีเหมือนกัน
เออไป
ปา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 
เอาล่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สะพานดาวของมอแห่งนี้ เดี๋ยวเราจะเป็นคนจับเวลา ส่วนเธอเดี๋ยวจะลองทำดู โอเค เริ่ม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม
เจ็ดแล้วเนาะ
ครั้งที่สอง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง
สามหนึ่ง
ครั้งที่สาม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ครั้งที่สี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบจุดหกห้า ครั้งสุดท้าย ครั้งที่ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
สิบจุดเก้าแปด อ่ะ เราจดค่ากันหมดแล้ว นั้นเราไปกลับไปห้องไปคำนวณกันดีกว่า ไป ล่ะ หลังจากที่เรามาจับเวลาที่สะพานดาวแล้ว เราก็ได้ทั้งหมด ห้า ค่านี้ ก็มี สิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม วินาที สิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง วินาที สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า วินาที สิบจุดหกห้า วินาที และ สิบจุดเก้าแปด วินาที ต่อมาเราจะคำนวณหาค่า g ในแต่ละวินาทีกัน โดยเริ่มจากสูตรนี้ g เท่ากับโอเมก้า n ยกกำลังสองส่วน L เอ้ยคูณ L โดยที่ L เราวัดมาแล้ว ได้เท่ากับ สามสิบเอ็ด เซนติเมตร หรือ ศูนย์จุดสามหนึ่ง เมตร ต่อจากนั้นเรามาหาค่าโอเมก้า n กัน โดยสูตร โดยสูตรที่ใช้ก็คือ สอง พายส่วน t หรือค่าส่วนด้วยค่าเวลา เราก็มาเขียนกัน ก็ได้เป็น สอง พายส่วน สิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม มีค่าเท่ากับ สอง พาย สิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม เท่ากับ ศูนย์จุดห้าสามห้าหก เราก็เลยปัดขึ้นให้กลายเป็น ห้าจุดสามหก เรเดียนต่อวินาที ต่อจากนั้นเราก็มาแทนค่าสูตร โดยแทนค่า g จะเท่ากับ ห้าจุดสามหก ยกกำลังสอง คูณ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ซึ่งค่า g จะได้เท่ากับ แปดจุดเก้าหนึ่ง เมตร per sec กำลังสอง นี่คือในเครื่องคิดเลข ห้าจุดสามหก ยกกำลังสอง คูณ ศูนย์จุดสามหนึ่ง แปดจุดเก้าหนึ่ง ปัดขึ้นในทศนิยมที่สอง ต่อมาเราก็จะคำนวณในอีก สี่ อันและมาหาค่าเฉลี่ยกัน โดยคำนวณแล้ว g ที่สอง มีค่าเท่ากับ เก้าจุดห้าเจ็ด เมตร per sec g สาม เท่ากับ แปดจุดแปดเก้า เมตร per sec g สี่ เท่ากับ สิบจุดเจ็ดสาม เมตร per sec และ g ห้า เท่ากับ สิ จุดหนึ่งห้า เมตร per sec จากนั้นเรามาเฉลี่ยกัน โดย G เฉลี่ย เท่ากับ จี หนึ่ง บวก จี สอง บวก จี สาม บวก จี สี่ บวก จี ห้า หารด้วย ห้า ก็จะมีค่าเท่ากับ เก้าจุดหกหกสอง เมตร per sec กำลังสอง ดูเครื่องคิดเลขกัน แปดจุดเก้าหนึ่ง บวก เก้าจุดห้าเจ็ด บวก แปดจุดแปดเก้า บวก สิบจุดเจ็ดเก้า บวก สิบจุดหนึ่งห้า หารด้วย ห้า เท่ากับ เก้าจุดหกหกสอง เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถใช้ค่าเราสามารถพิสูจน์ได้ว่าค่า G ที่ม ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ มีค่าใกล้เคียงกับค่า G มาตรฐานนั่นเอง เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วขอบใจมากเลย